เอาให้ชัด สบู่เบนเน็ตดีจริง ด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง หก ปีซ้อน
น่าจะไม่ได้เห็นภาพแบบนี้นานแล้วนะครับสำหรับการลงตรวจพื้นที่ตรวจราชการของท่านท่านนายกแล้วก็รองนายกอย่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณด้วยไปกันที่อุดรธานีครับ ก็มีประชาชนหลายภาคส่วนไปรอต้อนรับให้กำลังใจ ขณะเดียวกันก็มีบางส่วนที่ไปคัดค้านด้วยก็มีนะครับ ไปกันทั้งสองท่านสองพี่น้องจุดแรกคือที่วัดป่าบ้านตาดครับอยู่ที่อำเภอเมืองอุดรธานี ไปถึงก็ไป เข้ากราบพระประธานแล้วก็กราบนมัสการพระราชวชิรธรรมาจารย์หรือว่าหลวงพ่อสุธรรมสุธรรมโม ท่านเจ้าวาดวัดป่าบ้านตาดที่จุดนี้จุดแรกๆเลยนะครับสนทนาธรรมกับท่านอยู่สักพักหนึ่งได้ ก็มีประชาชนมารอต้อนรับคุณสุชาติชมกลิ่นครับรัฐมนตรีแรงงานก็ไปด้วย ปรากฏว่า นี่ครับเป็นบรรยากาศบางช่วงทีนี้ขยับไปดูในช่วงบ่ายนิดหนึ่ง ช่วงบ่ายสองครึ่งในกำหนดการเนี่ยท่านนายกกับคณะนั้นไปที่วังนาคินคำชะโนดครับนี่ครับมาที่นี่เป็นครั้งแรก ท่านรองประวิตรเนี่ยอยู่ข้างนอกนะเพราะว่าท่านไปไม่ไหวด้วยแต่ท่านนายกได้เดินเข้าไปข้างในก็ทักทาย มีจังหวะหนึ่งนะครับที่ท่านนายกใช้พานใบสีขนาดกลางเป็นพญานาคเก้าเศียร พร้อมดอกไม้หมากพลูซึ่งขอพรได้ทุกอย่าง นายกขอพรอะไรฟังบางช่วงครับ
นายกก็ขอให้ขอพรให้ประเทศชาติให้ประชาชนให้มีความสุข ขอให้โควิดหมดสิ้นไปขอให้ประเทศไทยมีความเจริญ ก้าวหน้าในทุกมิติขอให้ปราศจากความขัดแย้ง ขอให้การบริหารการแผ่นดินเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเพื่อทุกสุขของประชาชนโดยรวมนะครับผมก็ขอพ่อปู่แม่ย่าในส่วนครอบครัวก็ขอให้ทุกคนมีให้ครอบครัวมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเป็นกำลังใจให้กับผมต่อไปตลอดไปนะ
ท่านก็บอกว่าเป็นครั้งแรกที่ท่านมาที่นี่ดูได้ตามความคืบหน้าพรุ่งนี้ยังต้องเกาะติดเรื่องของโอมิครอนต่อไปนะครับหมดเวลาเอาให้ชัดพบกันพรุ่งนี้หลังละครช่องวันลาไปก่อนสวัสดีครับ
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ